ก็อาจเป็นภาพเดิมๆคือการลงมาใกล้ฐานเดิมแล้วเด้งอีกครั้งนะครับแต่รอบนี้ถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยเรื่องใหญ่เพราะหลุดสามห้าศูนย์เมื่อไหร่มันจะไปทันสามร้อยต้นๆเนี่ยเป็นสัญญาณที่เลวร้ายมากถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับในรอบนี้ในภาพเส้นเด็กเองนะครับวันนี้ก็ลงมาต่ำกว่าฐานเดิมเล็กน้อยว่าฐานเดิมหนึ่งสามหกเจ็ดนะครับตอนนี้ลงมาหนึ่งสามหกหกใต้ฐานเดิมก็แต่ก็มีจุดต่ำสุดระหว่างวันเนี่ยอยู่หนึ่งสามหกสามนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าเซตของเราเนี่ยหลุดใต้ไม่เชื่อมกูไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ภาพเนี่ย ต้องบอกว่ามีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันและ เอ็ม ซี ดี เนี่ยเกือบจะหลุดใต้ศูนย์แล้วถ้าลงต่อเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ได้เนี่ย
ครับ
เอ็ม ซี อาจจะหลุดใต้ศูนย์เราเห็นนะครับแต่ก็ตามตอนนี้ยังมีความหวังอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเด้ง โดยที่ไม่หลุดหนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ย ก็อาจเป็นภาพเดิมๆคือการลงมาใกล้ฐานเดิมแล้วเด้งอีกครั้งนะครับแต่รอบนี้ถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยเรื่องใหญ่เพราะหลุดสามห้าศูนย์เมื่อไหร่มันจะไปทันสามร้อยต้นๆเนี่ยเป็นสัญญาณที่เลวร้ายมากถ้าหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับในรอบนี้ ถ้าเราจะดูเรื่องของชาตินะครับจะเห็นนะครับต่างชาติเนี่ยภาพของต่างชาติเป็นภาพทรงเดิมเลยทรงเดิมทุกอย่างคือ
ครับ
ต่างชาติเนี่ยพอเขาขายมากๆจน stochastic oversold แกก็กลับมาซื้อนะครับและพอซื้อมากๆจน stochastic overbought แกก็ขายใหม่ คือจังหวะมัน
อืม
ครับพูดง่ายๆว่าถึงไม่มีเหตุการณ์ต่างชาติก็เตรียมขายอยู่แล้วพอมีเหตุการณ์เนี่ยก็ยิ่งทำให้ต่างชาติยิ่งกระหน่ำขายเข้าไปใหญ่เพราะเป็นจุดของการที่เขาจะขายกดลงมาอีกครั้งนะครับซึ่งถ้าเขาจะกลับมาซื้อใหม่คงอีกหลายวันเพราะว่าถ้าเขาขายแบบนี้เนี่ยเขาจะขายต่อเนื่องจนกระทั่ง stochastic oversold ก็ถึงจะซื้อกลับอีกทีนะครับในภาพก็น่าต่างชาติเนี่ยคงขายต่อตามจังหวะที่มันชอบเป็นเนี่ยมันจะขายต่ออีกหลายวันนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาระวังนิดนึงสำหรับท่านที่ยังมีหุ้นเต็มพอร์ตอยู่นะครับ